วอลเลย์บอลไทย U21 พ่ายทีมชาติบัลแกเรีย 0-3 เซต หลังสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ 2 ศึกชิงแชมป์โลก 2023 ที่ประเทศบาเรน วอลเลย์บอลวันนี้หลังจากเมื่อช่วงดึกของวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ได้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนชาย อายุต่ำกว่า 21 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ณ กรุงมานามา ประเทศบาเรนรอบ 2 วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยลงสนามพบทีมชาติบัลแกเรีย ในเกมนี้มีรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของทีมชาติไทยโค้ชชุดนี้ยังไว้ใจใช้งานปราโมทยศสันเทีย ชุติพงษ์ม่วงเก่า พานุพงษ์คำภูมี จักริดถนอมน้อย กิตติพงษ์สังศักดิ์ ปัญญาบุตรสำริดและมีภูติดลทากาบุตรเป็นตัวรับอิสระ เซตแรก ทั้งสองทีมชาติเริ่มต้นเกมได้อย่างสูสี ผลัดกันทำแต้มอย่างสนุก แต่ดูเหมือนว่าบัลแกเรียจะแน่นอนในเกมรุกมากกว่า จึงทำให้แต้มได้เปรียบเล็กน้อย กระทั่งปลายเซตนำห่าง 20-17 โค้ชทีมชาติไทยต้องขอเวลานอกแต่ไม่เป็นผลบัลแกเรียเกมเซตแรกไปก่อน 25-21 นำไทย 1-0 เซต เซต 2 อีกเซตที่ไทยเริ่มต้นได้ดีบุกได้อย่างเฉียบคมและสูสีกับบัลแกเรียทำให้แต้มไล่กันมาติดติด 9-9 จนมาถึงกลางเซตก็ยังไล่กันมาดีๆ แต่จู่ๆทีมชาติไทยกลับช็อตไปเสียดื้อๆทำให้บัลแกเรียได้ใจนำห่าง 20-17 กระทั่งเก็บเซตนี้ไปครองอีกครั้ง 25-18 ไทยตาม 0-2 เซต เซต 3 ทีมชาติไทยพยายามกลับมาฮึดสู้อีกครั้งท่ามกลางเสียงกองเชียร์ไทยแลนด์ที่อยู่ในสนาม ทว่าทีมชาติไทยมีหลายครั้งที่ไม่ได้เปรียบในลูกเสิร์ฟ บวกกับบัลแกเรียแน่นอนในเกมรุกทำให้ไทยตาม 9-6 ปลายเซตยิ่งห่างไปเรื่อยๆ แม้ไทยจะพยายามทำแต้มไล่แล้วแต่ก็ไม่ทันการ สุดท้ายแพ้ไป 20-25 สรุปผลวอลเลย์บอลทีมชาติไทย U21 แพ้ทีมชาติบัลแกเรีย 0-3 เซต 21-25 18-25 20-25 สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยจะแข่งขันอีกครั้งในวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ซึ่งเป็นศึกหนักอย่างมาก เพราะต้องลงสนามพบกับอิหร่านเวลา 21 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ยังสามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ที่ YouTube Volleyball World